สวัสดีครับ มาพบกับ Happy Gunpla กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่ได้ ตัวนี้มานะครับ นี่เลย นะ เอากล้องลงนิดนึงเนาะนี่นะครับ MG DEATHSCYTHE นี่นะครับ MG DEATHSCYTHE HELL นะครับเป็นภาค กันดั้มวิง Endless War นะครับนี่นะ กันดั้มภาคกันดั้มวิง Endless War นะ ตัวนี้ก็ได้มาจาก รุ่นพี่ที่ทำงานนะครับพี่เขา ได้ให้มานะครับพี่เขาไม่มีเวลาต่อนะ พี่เขาก็บอกว่า เอาให้เลยให้มาต่อเลยนะครับ นี่พี่คนนี้นะที่ให้มานะครับที่พี่ที่ทำงานนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไป เปิดกล่องส่องแผงกันเลยนะครับ มาแล้วครับ เรามา เปิดกล่องดูแผงกันเลยนะครับกับกันดั้ม DEATHSCYTHE HELL นะครับผม ก็ตัวนี้ รุ่นพี่ที่ทำงาน ผมนี่คนนี้นะครับผม ได้ มอบตัวนี้มาให้นะครับเนื่องจาก พี่ เขาไม่มีเวลาต่อนะก็เลยบอกว่าขอมอบตัวนี้เอามาให้ผมต่อเลยนะ ก็ จะเปิดกล่องกันเลย นี่เปิดมาก็จะเป็นคู่มือ นี่นะครับ อ๋อลืมบอกไปว่า พี่เขาได้ต่อ นี่นะครับต่อส่วนตัว ส่วนลำตัวไปแล้วนะครับ นี่นะ พี่เขาว่าบอกว่าไม่มีเวลาต่อนะครับก็เลย เอามาให้ผมสานต่อนะตัวนี้ นี่ได้ต่อส่วนลำตัวไปแล้วนะครับ ก็จะมีแผงที่แกะ ออกจากถุงมาแล้วบ้างนะครับนี่นะ นี่ก็จะเป็น นี่แผงนี่นะที่แกะออกจากถุงมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่ ก็มีคู่มือนะครับตัวนี้ ก็มีอายุ 10 ปีนะประมาณ10 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2011 นะครับนี่นะปี 2011 นี่นะ Gunpla ตัวนี้ก็มีอายุ10กว่าปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นโมรุ่นเก่านะโมรุ่น MG โมรุ่นเก่านี่แล้วก็เปิดดู คู่มือกันเลยนี่หน้าแรกก็จะเป็น วิวัฒนาการของ DEATHSCYTHE นะครับอันนี้จะเป็นภาคอนิเมะ นี่นะครับจะเป็นพัฒนาการจากภาคอนิเมะปกตินะแล้วนี้จะเป็นภาค movie นะครับ Endless War นะครับนี่ DEATHSCYTHE ตัวนี้ นี่จะเป็นคนขับนะครับผม นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอธิบายอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หน้าแรก นี่หน้าสองก็ จะเป็นแผง นี่นะครับคู่มือสมัยก่อนก็จะเป็น หน้า นับแผงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะก็มีทั้งหมด20แผงนะผมได้แกะนับแล้วเรียบร้อย นี่มีแผง PC มาด้วย นี่ก็คู่มือ นี่ก็หน้าไอ้ขั้นแรกก็จะเป็นการต่อลำตัวก่อนนี่นะที่พี่ที่ทำงานได้ต่อไว้นะครับ ส่วนลำตัว ก็คู่มือ ของโมสมัยก่อนเวลา ต่อแต่ละส่วนก็จะไม่มีแผงบอกมานะครับว่าต้องใช้แผงอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราก็ต้องมา แยกอีกทีหนึ่งว่าใช้แผงอะไรนะครับ นี่ครับตอนนี้คู่มือก็ ค่อนข้างจะเป็น หน้าคู่มือที่เป็นส่วนสีขาวก็จะออกเหลืองๆหน่อยแล้วนะ นี่ออกเหลืองๆหน่อยครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะ นี่ครับส่วนแขนส่วนลำตัวนี่นะครับคู่มืออันนี้ส่วนขา ก็จะมีหลายหน้านี่หน้ากลาง นี่หน้ากลางก็จะเป็นสวยสวยมากนะครับเป็น action ของตัว DEATHSCYTHE นะครับนี่เป็น action ต่างๆตัว DEATHSCYTHE นะ นี่ก็สวยสวย นี่ฮีโร่ยุยตอนจะระเบิดหุ่นด้วย action นี่ก็ action 5คนนะครับ ของบอยแบนด์ ภาควิง ภาคกันดั้มวิงนี่ก็จะเป็นที่รู้จักของ หลายๆคนนะครับเป็นการ์ตูนภาคที่ดังมากนะดังมาก แล้วหุ่นออกมาทุกตัวก็สวยทุกตัวสวยทุกเกรดนะภาคนี้ <laughs> นี่นะครับคู่มือ ส่วนอันนี้ส่วนกระโปรงนะครับ นี่ แต่ที่ผมชอบเลยส่วนนี้เลยส่วนแพ็คหลังจะดูใหญ่อลังการมากเลยครับนี่ส่วนแพ็คหลัง ของ DEATHSCYTHE นี่จะใหญ่อลังการมากนะแพ็คหลังเขา นี่ครับ อันนี้ส่วนเคียวนะ นี่จุดเด่นเลยของเคียวของเขา นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดติด decal นะ แต่ผมคิดว่า จะหา decal น้ำมาติดแยกต่างหากนะครับนี่ครับเป็นด้านหลังอันนี้เป็นไกด์สีนะไกด์สีนี่คนขับ นี่นะครับ นี่ action มา เรามาดูถุงกันเลยนี่ก็จะเป็นถุงมาให้นะครับ1ถุง2ถุง3ถุง อันนี้ถุงที่เขาได้แกะไว้นะแกะไว้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของสีดำออกเทาๆนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ไม่มี decal น้ำแถมมาให้น่าจะเป็นติ๊กเกอร์ขูดติ๊กเกอร์ฟอยล์แล้วก็ติ๊กเกอร์แปะนะครับ ก็ part ใส แล้วเราแกะ ออกจากถุงดูอีกทีเนาะ นี่ก็เป็นเท่านี้เลยอันนี้ก็แผงที่ พี่เขาได้แกะไว้นะนี่ครบสมบูรณ์ทุกอย่าง นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแผงในถุงพลาสติกกันอีกที ครับผม เรามาดูแผงสีแผงนี้กันก่อนนะแผงสี น่าจะเป็นของ แผงสีโครงนะครับสีโครงจะออกเป็นสีเทาออกเข้มๆหน่อยนะครับนี่ พอเห็นเนาะ นี่นะครับ คราวนี้จะเป็นส่วนของสีโครง น่าจะเป็นของสีโครงของโครงเนาะ นี่นะครับก็พลาสติก ดี detail ดีทุกอย่างนะครับของ BANDAI แน่นอนอยู่แล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ detail คม detail คมทุกอย่างพลาสติกดีพลาสติกจับแล้ว ดูนิ่มมือดูแบบ นิ่มมือมากเนาะ ดูแบบนิ่มมือดูแบบสบายมือมากนะพลาสติก ของ BANDAI เนาะ มีแผงหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผงของเคียวนะน่าจะเป็นแผงของเคียวนะยาวยาวนะยาวนี่เทียบกับมือ เทียบกับข้อมือนะครับแผงไอ้ ของเคียวนะนี่ประมาณข้อมือนะด้ามเคียวนี่ครับ ยาวยาว เอฟเฟกต์เขียวแล้วนี่โครง เป็นโครงนะ โครงมา detail คมนะคมมากคมมากสวยมากเลย นี่ ของ BANDAI ต่อก็คงไม่ต้องคว้านไม่ต้องเหลาแล้วเนาะ <laughs> น่าจะต่อนิ่มมืออยู่เนาะ เอานะ แผงหนึ่งนะนี่แผงโครง อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่าแผง XB นะ XB นี่ เป็น ของโครงนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นแผง XA นี่นะครับ นี่มือ อันนี้มือก็จะให้เป็นมือที่ fix มาเลยนะครับไม่ใช่เป็น นิ้วขยับได้นะน่าจะเป็นมือที่ fix มาเลยนี่นะครับ น่าจะมา1คู่2คู่3คู่4คู่นี่ครับ นี่เลย อันนี้อีกอันนึงนะครับแผงโครง แผง H แผงโครงนะครับ นี่พลาสติกดีมากทุกอย่างดี <laughs> นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน อันนี้มาดู ของสีม่วงอันนี้น่าจะเป็นส่วนของเกาะขานะเกาะช่วงล่างก็จะออกสีม่วงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ออกเป็นสีดำนะออกเป็นแบบสีม่วง สีม่วงมนๆนะครับ นี่ เรื่อง detail ไม่ต้องห่วงนะสีการฉีดพลาสติกนี่เนียนมาก นี่รอยแทบจะไม่เห็นเลยนะ นี่ครับอันนี้เป็น โมเดล10เมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับนี่ดู detail ข้างหลัง detail มาดีนะครับมาดี เดี๋ยววางก่อนเนาะนี่ก็เป็นอีก แผงหนึ่งชิ้นส่วนล่างนะครับส่วนขา นี่ detail อันนี้เป็น ส่วนของคนขับหมดเลยอันนี้เป็นน่าจะเป็นส่วนที่ พี่ได้ตัดไปประกอบส่วนลำตัวนี้นะ ใน detail ดีมาดีมากนะครับ detail นี่เป็นโมเมื่อ10กว่าปีก่อนนะดู detail สุดยอดนะเห็นแล้วอยากต่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่ก็มาดูแผงหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแผงเกาะ จะเป็นแผงเกาะส่วนบนนะครับอันนี้ก็เทนส่วนที่พี่เขาได้ ตัดไปประกอบส่วนลำตัวนะ นี่ครับรอยพลาสติก ก็มีมาให้เห็นบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ตะไบโฟมขัด แต่ส่วนใหญ่จะมาเนียนมากนะครับนี่ดูเนื้อพลาสติกดูรอยไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้จะเป็นแผงดี นี่แผงดีนะ นี่แผง E นี่จะมีแผงสีใสมาด้วยอันนี้จะเป็นส่วนของ ลูกตานะเอ้ยของ ใช่ลูกตานะนี่ แล้วก็ส่วนเขา เนี่ยผมชอบเขาของเดซไซน์นะจะเป็น หยัก ไม่ได้ตรงอย่างเดียวนะจะเป็น หยักนิดนึงนะครับ เขาสวยเขาดีไซน์มาสวยนะ เนี่ยส่วนเกาะนี่ดูรอยพลาสติก แทบไม่มีรอยไม่มีรอยเลยนะนี่เนียนเนียนมากเลย ก็จะมีนิดหน่อยก็เอาตะไบโฟมขัดก็หายแล้ว นี่นะครับนี่ เนียนมากเลย เนียน ดู detail นะครับ detail ร่อง มาดีมากนะโมเมื่อ10 กว่าปีก่อน detail มาขนาดนี้ถือว่า ดีเลยนะครับสวยสวยอุ้ยอะไรตก นี่ส่วนแผงสีขาว นี่นะครับแผงสีขาว ส่วนแผงสีขาวนี่มาเนียนแผง J นะครับมาเนียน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 มากเลยแล้ว กล้องซูมไม่ซูมอยู่เนาะนี่เนียนนะครับไม่มีรอยนะไม่มีรอย ไม่มีรอยเศษพลาสติกฉีดให้เห็นเลยนะครับเนียน เนียนกริบเลยนะ นี่ด้านหลัง เนียนมาก นี่จะเป็นน่าจะเป็นของส่วน ไหล่นะนี่ส่วนไหล่ นี่ส่วนไหล่ ตอนนี้แผง ชิ้นเล็กแผง G2 นี่จะเป็นน่าจะเป็นส่วนของ ที่ประกบ เป็นพลาสติกที่จุดเป็นพลาสติกที่ประกบจุดประกบเล็กๆนะครับ จะออกสีม่วงนิดๆนะครับสีม่วงนิดๆแต่ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีเทานะอันนี้จะออกเป็นสีม่วงนิดๆนะ อันนี้แผง PC นี่ โมสมัยก่อนก็จะมี PC เนาะนี่แผง PC แล้วก็มาดูแผงสีแดง นะ แผงสีแดง นี่ดูรอย ไม่มีรอยเลยนะพลาสติกไม่มีรอยไม่มีรอยแบบ ให้เห็นเลยนะครับเป็นเนียน เนียนมากเนียนมาก นี่นะแผงอันนี้แผง G1 นี่เอฟเฟกต์เคียวเอฟเฟกต์เคียวนี่ ใหญ่นะใหญ่ประมาณคืบหนึ่งได้ เป็นสีเขียวเอฟเฟกต์สีเขียวนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนของเท้านะ ส่วน F นี่โห detail มาคมนะครับ นี่ดูร่องดูร่อง ชัดเจนนะแยกร่องแยกสัดส่วนมาชัดเจนนะครับนี่ ส่วนเท้าสองข้างแผง F นี่ครับแยกสัดส่วนมาชัดเจนเลยนะ ส่วนนูนก็นูนแบบให้เห็นได้ชัดเลยนะครับนี่นะ นี่สองข้าง แล้วนี่ที่เด็ดเลยที่ <coughs> ผมชอบมากเลยก็คือส่วนปีกนี่ ส่วนปีกเป็นอะไรที่ใหญ่มากนะใหญ่มากเลยนี่อันนี้ส่วนปีก ก็รอยก็จะมีรอย รอยของพลาสติกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ เอากระตะไบโฟมเก็บรอยก็หายแล้ว นี่พลาสติกเป็นดำเงานะส่วนปีก นี่มีแล้วก็อีกอันหนึ่งส่วนปีกใหญ่นะใหญ่นะส่วนปีก นี่เทียบกับมือนะครับ นี่เทียบกับมือนะ เทียบกับมือเนี่ยใหญ่นะใหญ่ ถ้าประกอบแล้วจะใหญ่แค่ไหนเนาะ <laughs> นี่สองข้าง นี่ รอยพวกนี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวตะไบโฟมเก็บแล้วก็ขัดเงาแวบ เนี่ยส่วนปีกสองข้าง จะเป็นส่วนของ L1 นี่ใหญ่นะใหญ่นี่ปีกใหญ่มากเทียบกับ แผงแล้วนะแผงอื่นแล้วใหญ่นะครับ นี่เอาละ นี่นะครับก็ทั้งหมดของ แผงทั้งหมดของ DEATHSCYTHE HELL นะเดี๋ยว ก็น่าจะประกอบเลยนะครับเดี๋ยวก็ผมก็น่าจะประกอบเลยนะนี่ส่วนแผงทั้งหมดนี่นะครับ DEATHSCYTHE HELL ตัวนี้เป็นภาค Endless War Wing Endless War นี่ เอาลืมดู ลืมให้ดูสติ๊กเกอร์นะ สติ๊กเกอร์ขออนุญาตยังไม่แกะออกจากถุงนะครับเดี๋ยวกลัวหายนะ เป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์ขูดแล้วก็สติ๊กเกอร์แปะไม่มี decal น้ำมาให้นะ นี่ครับโมเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็ยังไม่มี decal น้ำมาให้เนาะ นี่ครับสติ๊กเกอร์ขูดสติ๊กเกอร์ฟอยล์สติ๊กเกอร์แปะนี่ โอเคครับตัวนี้ผมก็อาจจะ แค่ต่อดิบแล้วก็เพิ่มเฉดสีไปนิดหน่อยนะแต่อาจไม่ได้ทำสีทั้งหมด ก็เดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จนะครับว่า จุดขยับชิ้นส่วนจะเป็นยังไงเนาะโอเคนี่นะครับ DEATHSCYTHE HELL ตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยว มารอชมตอนประกอบเสร็จนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างโอเคครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดฝากแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ